ไม่ลาวอะ เหนื่อยมากวันนี้ เหลือมาครึ่งสอบเดี๋ยวจะเอามาแจกเด็กในซอย เหนื่อยจริงๆ ไม่รู้ว่าเลขวันนี้เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้อะเพราะว่าเหนื่อย ไม่เหนื่อยนะมึงไม่อาบน้ำเหรอเดี๋ยวปล่อยเราเสร็จเดี๋ยวจะอาบน้ำ เดี๋ยวเด็กๆมันออกมาเล่นกันเดี๋ยวค่อยออกออกไปแจก เนาะค่ำๆหน่อยเดี๋ยวมันออกมากัน โอ้ไม่รู้เด็กไปไหนหมดนี่ในซอยอ่ะ เงียบจังวันนี้ น่ะเหลือมาแค่นั้นน่ะ หกศอบครึ่ง อืม เอา เดี๋ยว ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับช่องป้าวัน พารวยสองอีกแล้วนะคะวันนี้ป้าวันก็จะมาให้แนวทางลาวเนาะ รัฐบาลเวียดนามค่ะ เดี๋ยวนะคะใจเย็นๆนะคะ ก่อนจะไปดูตัวเลขกันก็เพื่อนๆรับบุญกุศลด้วยนะป้าวัน เอ่อวันนี้ป้าวัน หกกระสอบครึ่งขนมป้าวันไปแจกซึ่งป้าวันก็เหลือกลับมาประมาณไม่ถึงครึ่งกระสอบค่ะเพราะว่าป้าวันจะเอามาแจกเด็กในซอยแต่วันนี้เด็กในซอยไม่รู้ไปไหนหมดเงียบจังวันนี้ <laughs> ไม่มีเด็กสักคนเลย <laughs> นะคะยังไงก็ให้เพื่อนๆทั้งเพจทั้งช่อง YouTube ให้รับส่วนบุญกุศลนี้ร่วมกันเนาะยังไงก็ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมดังใจเดี๋ยวป้าวัน จะให้ดูว่าป้าวันซื้อขนมอะไรไปแจกเด็กมั่งซึ่งเด็ก ก็ชอบแบบไหน นี่ค่ะอันนี้ป้าวันก็จะเหลือมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสอบใหญ่มากเป็นสอบที่ใส่ข้าวโพดถุงใหญ่ๆค่ะทั้งหมดหกกระสอบค่ะซึ่งอันนี้ก็เหลือมาอยู่นิดหนึ่งแล้วป้าวันก็จะเอามาไว้แจกเด็กในซอยนะคะป้าวันจะเอามาไว้แจกเด็กในซอยค่ะ เอามาค่ะ โอ๊ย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  เดินก็จะล้มละป้าวันเหนื่อยมากวันนี้ แดดก็ร้อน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  โอ้ยเหนื่อย ให้รับบุญกุศลนะเพื่อนๆ ขอให้ถูกเลขขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเนาะไม่ว่าจะเอาเลขตัวไหนเลขบุญเนี่ยไปซื้อแล้วก็ขอให้เพื่อนๆ ให้ได้ให้โดนให้ถูกนะคะ ก็ขอให้ร่ำให้รวยเนาะเอาไปค่ะก่อนจะไปดูตัวเลข ฟังคำเตือนสักนิดเนาะป้าวันเหนื่อยมากเลยเดี๋ยวป้าวันให้แนวทางลาวเสร็จแล้วป้าวัน อาบน้ำกินข้าวพักผ่อนละเหนื่อย คำเตือนสูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเออไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ มามีบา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 บูบูบีบี ป้าวันดูจากสูตรนี่แล้วนะ ป้าวันว่านะมันมันต้องมาเลขเก่าอีกอ่ะอืม ดูจากสูตรแล้ว มาเลขเก่าแน่เลขนี่ ป้าวันจะจับตัวอะไรให้เพื่อนๆดีนี่ ศูนย์หก หนึ่ง หนึ่งสาม ศูนย์สี่ แปด สี่เก้า สอง หนึ่งสองสามสี่ห้านางเอาเอาเอาสูตรลาวไอ้นั่นมาดิสูตรเทียบมาดิ ไม่มันได้กันแล้วโอเคอันนี้มันมันชนกันแล้วใช่ไหมอะ ชน ชนไหนเราลองเอาสูตรมันมาเทียบดูสิ ถ้าถ้ามีอันนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีหก อืมหลักหน่วยอะ แต่ลาวงวดนี้น่าจะเยอะหน่อยนะเพื่อนเพราะว่าเลขมันชนกันเท่าๆกันเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ อาจจะเยอะหน่อย อืม หกสี่หนึ่งสามแปด เลขมันไม่ไม่ ชนกันอยู่ไม่กี่ชุดนี่นาง อืมแต่ว่าไอ้เก้าสี่เก้ากับสี่เนี่ยมันชนกันเยอะมากเลย เลขนี้ต้องมาตัวเก่าแน่เลยนะเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อืม หนึ่งสองสาม สี่ มาตัวเก่าแน่เลย เออเนาะนางแล้วไอ้ หน่วยพิเศษออกอะไร อ๋อ อะไรแล้วนะ นายเขียนมาสิ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆใจเย็นๆแป๊บเดียว มีเวลาอีกเยอะเพราะว่ามันต้องออกหลังนอยวีไม่ใช่เหรอนี่กี่โมงแล้วนาง เพราะประวันเองก็เพิ่งเสร็จจากงานน่ะเนาะ ไม่มีเวลาคิดไว้ให้ถ้ามีเวลาคิดไว้ให้แป๊บเดียวหรอก ไม่รู้นี่ทั้งนอยทั้งลาวงวดนี้ไม่รู้ยังไงไม่รู้เพราะประวันเหนื่อยจัดเหนื่อยมาก โอ้นาง รถเด็กมันไปไหนกันหมดวะวันนี้ในซอยทำไมเงียบจัง น่าเหลือมาอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าสิบกว่าถุง เพราะว่าเด็กในซอยเรานี่มันคนไม่เยอะไงเด็กไม่เยอะแล้วมึงเดี๋ยวถ้าแจกไม่หมดเดี๋ยวมึงก็แบ่งแบ่งไปแจกซอยบ้านมึงด้วยก็ได้นี่ เออเอาไปแจกให้เด็ก เมื่อกี้ก็ลืมเนาะลืมแบ่งไว้แต่ไม่เป็นไรหรอก ค่อยไปแจกเที่ยวหน้า ราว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  ลาว วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ ทับหนึ่ง หกห้า ปากกาก็ทำท่าจะไปไม่รอดกันสักเล่มเลยโอ้ยอ่าไอ้นาง บอกมึงแล้วว่าอย่าให้ลืมซื้อปากกาลืมละเหลา ไปไม่รอดแล้วนี่มันแห้งหมดแล้ว ลืมแล้วเหลา อืม หกห้า หกห้าลาว พัฒนาไม่เขียนนะเนาะ ลาวค่ะลาว ป้าวันจะจับตัวอะไรให้ดีเนาะ เลขเนี่ย <coughs> คิดว่ามาตัวเก่านะนางนะอืม มาตัวเก่าจริงๆด้วย อ้าวเราไม่เขียนอ่าเขียนตรงนี้ก็ได้เด่น เด่น มาไม่มาไม่รู้นะเพื่อนๆเพราะว่าเลขมันได้แค่เนี้ย เด่นสี่ลงเก้าเด่นสี่ลงเก้า เด่นสี่ลงเก้า อ่า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด หก อืม ถ้ามันเด่นตรงนี้แล้ว มันจะมาด้วยกันสองตัวได้ไหมเพราะอันนี้มัน เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเพราะว่าอันนี้มันชนเด่นประวันมันมาสองตัวแล้วใช่ไหม มันจะมาอีกตัวหนึ่งได้เหรอหก จะมาได้ไหม อืม เก้าสาม เก้าสาม หนึ่งเก้า เก้าสาม โอเค ตัดออกมาหนึ่งก่อน เก้าสาม เก้าสาม ศูนย์สี่ วันนี้จะติดศูนย์ไหมเพราะว่ามีแปด ถ้ามีสี่ก็ต้องมีศูนย์ อืม อ้าว โอ้ <laughs> ดีนะเนี่ย เก้าแปด อืม เก้าแปด สี่เก้า อืม ตัวนี้คือตัวเน้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะวันนี้ป้าวันเน้นให้นี่ค่ะ แล้วก็สี่แปด สี่แปดเพราะว่าวันนี้นอยเขาก็เด่นแปดเนาะ เผื่อเผื่อเขาหลุดไปลาวเนาะ เผื่อยังไงหลุดไปลาว แปด แปดเก้าสี่เก้า เด่นสาม เนี่ยค่ะ ป้าวันเน้น ป้าวันเน้นให้แค่นี้ สามชุด ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบไม่ชอบชุดนี้ก็เพื่อนๆลอง เอ่อ ลองเอา ถ้าเพื่อนๆงบน้อยก็เอาชุดนี้เลยนะคะเพื่อนๆงบน้อยก็ให้เอาชุดนี้เลยนะคะ นี่ค่ะป้าวันเน้นชุดเนี้ยแบบสุดๆเลยค่ะนะคะเนี่ย ป้าวันเน้นแบบสุดๆเลยป้าวันจะเขียนไว้ให้สองสีนะคะ นี่ค่ะดอกจันเยอะๆนี่ค่ะ นะคะป้าวันเน้นนี่ค่ะนี่ค่ะสามชุด แต่เน้นสุดๆคือชุดนี้นะคะเน้นสุดๆคือชุดนี้ค่ะกลัวมันจะมาชุดเก่านี้เพราะว่า เลขเนี่ยจับชนกันแล้วเนี่ย คือมันได้เลขเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ยวันนี้เขาชนแปดแปดเก้า แปดเก้า เก้าสี่ สี่เก้า อืม ความเป็นไปได้ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่ป้าวันจับให้เพื่อนๆจะเอาซื้อทั้งหมดนี้ก็ได้ ซึ่งก็มีแค่แปดชุดเก้าชุดทั้งชุดเด่นเนี่ยเนาะ อันนี้คือชุดเด่นนะคะ อันนี้คือชุดเด่นค่ะป้าวันเน้นให้วิ่งคือตัวนี้นะคะป้าวันเน้นให้วิ่งคือสี่ค่ะ เน้นให้วิ่งคือสี่นะคะ ยุง เอา <laughs> นี่นะคะป้าวันเน้นให้วิ่งคือสี่ค่ะ ตัวเน้นป้าวันนะคะ เน้นค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสีแดงนี่นะคะ อ่า แล้วก็จะมี อ่า สี่แปด อีกชุดหนึ่ง นี่นะคะ อันนี้ตัวเน้น ตัวเน้นค่ะ อันนี้ค่ะ เนี่ยป้าวันเน้นให้แค่สามชุดนะคะ อะค่ะ แคปค่ะเพื่อนๆ ลาวค่ะ ลาว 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 วันนี้เราไปเที่ยวประเทศลาวกัน อะค่ะ แคปค่ะ ป้าวันจะไปแล้วค่ะ มาไม่มาไม่รู้ อย่าด่าป้าวันเด้อ ป้าวันทำแล้วมันก็ได้แบบนี้อะค่ะ นะคะ เอาค่ะ แคปค่ะ เอาแคปค่ะ เห็นไหมอ่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เอาค่ะ แคปเนาะ แคป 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 ป้าวันจะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็จะได้เอาเข้าซื้อทันเนาะเนาะ ลาวนะคะ ลาวค่ะ ลาว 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 ลาวค่ะ เดี๋ยวอันนี้ป้าวันจะเอาขึ้นหน้าโพสต์ทางนี้ อืม แคปแล้วเนาะเพื่อนๆ แคปแล้วเนาะ สี่ วิ่งสี่ วิ่งสี่ ลองเก้า ยุง เด่นวิ่ง สี่ โอ้ย ทำไมมันไม่มองไม่เห็นนะปากกานี่ จะว่ามันหมดมันก็ไม่ได้หมดนะ เพราะว่า สี่เก้า เก้าแปด สี่แปด อ้าว เก้าแปด สี่แปด เก้าแปดสี่แปดเก้าแปดสี่แปด สี่ แปด อืม เก้าแปดสี่แปดเก้าแปดสี่แปด อันนี้ก็ สี่ ศูนย์ สามเก้าเก้าสาม เก้าสาม อืม เก้าสาม หกหนึ่ง งวดที่แล้วเน้นอะไรให้แล้วไม่รู้จำจำไม่ได้ ไม่เคยเป็นใจป้าวันเลยปากกานี่ สีชมพูแม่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  อืม ที่ดอกจันเยอะๆนะคะที่ดอกจันเยอะๆนะคะ นี่ค่ะวิ่งป้าวันให้วิ่งอ่าสี่นะคะวิ่งสี่ลองเก้าค่ะวิ่งสี่ลองเก้าค่ะ วิ่งสี่ลองเก้านะคะวิ่งสี่ลองเก้าค่ะมาไม่มาป้าวันไม่รู้แต่อย่าด่าป้าวันนะ อันนี้ค่ะ แคปค่ะแคปค่ะแคปนะคะแคปนะคะวิ่งสี่รองเก้าวิ่งสี่รองเก้าค่ะ มาไม่มาป้าวันไม่รู้ค่ะ เอาวิ่งสี่ลองเก้าวิ่งสี่ลองเก้า ดูดอกจันกันนะคะ ดูดอกจันกันนะคะ ว่าป้าวันเน้นตัวไหนให้เนาะ เอาค่ะป้าวันจะไปแล้วค่ะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ